เรียบร้อย เรียบร้อย คนเรียกร้องเหลือเกินว่าจะคุยกับโน่บ้างอยากคุยไหม หรือไม่อยาก
เราต้องเราต้องปิดเอาไว้
โอ้ย
เดี๋ยวแม่มาดูเดี๋ยวแม่ไปดูในไลฟ์สด
ใช่ โน่บอกว่าไม่ได้ต้องปิดเอาไว้เดี๋ยวคนไม่มาดูในไลฟ์สดนี่ โอเค
แต่บอกให้รู้ไว้อย่างเดียวว่าคิดถึงทุกคน
นี่
นะครับก็ตอนนี้พระคุณเจ้าก็ได้ขึ้นสู่
พาตรวจแล้ว
บนอาสนะสงฆ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาในโอกาสนี้นะครับ กระผมขอกราบเรียนเชิญนะครับผู้อำนวยการท่านอารมณ์ธรรมวิจารณ์นะครับขอเรียนเชิญท่าน จุดธูปเทียนที่หน้าเครื่องตั้งบูชาพระพุทธ ขอเรียนเชิญท่านด้วยความเคารพครับกระผม
ไปเรียบร้อย ครับทุกคนมา จะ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 คุยไหมเนาะแบบว่าจะให้เห็นหน้านิดๆไหมให้เห็นหน้าแบบทักทายนิดๆไหม
ได้ได้
ฮะ
พี่รอลิเกอะไร
หัน หันหันมาทักทายดิหันมาทักทายดิหันหันมาทักทายดิเดี๋ยวแบบกูกดกูกดแล้วกันกูกดแล้วกัน
นับนับนับดิ
หนึ่งสองสาม เอ้ย
พอแล้วพอแล้ว
พอยังพอยังโอ้
ผ่านหน้ามันไส้เลย
นะครับก็ขอขอบคุณผู้อำนวยการอารมณ์ธรรมวิจารณ์ที่เกียรติทางเจ้าภาพในโอกาสนี้นะครับ
เดี๋ยวก่อน
ลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญคุณรัตพงศ์สิงห์จนา ขอเรียนเชิญท่านจุดธูปเทียนที่หน้าเครื่องตั้งบูชาพระธรรม ขอเรียนท่านด้วยความเคารพครับผม
ว้ายอะไรของมึงไอ้เหี้ย
ระแวงเหรอระแวงเจ้าหนี้เยอะเหรอมึงระแวงอะไรขนาดนั้น
กูคุยกับแม่ครูอยู่
เออเหี้ยมึงระแวงอะไรเนี่ย
เออ
นี่มึงจะไปเกณฑ์ทหารที่ไหนเนี่ย
พวกมึงนั่นแหละ
วันนี้มีของอะไรขาย บอกเลย
หนูมีเนยกรอบนะคะเหลือตอนนี้เหลือไม่กี่ชุดแล้ว
เออ เอ้ยแต่คนในนี้คงซื้อไม่ได้หรอกเพราะคงไม่ได้โอนตรงโอนตังอะไรมาให้เพราะว่าสั่งของมาแล้วไม่ได้ก็มีมีคนบอกอยู่ตอนแต่งหน้าสั่งของไปแล้วไม่ส่งให้
เคลียร์ไปแล้วค่ะ
อ๋อ
หนูเคลียร์เรียบร้อยแล้วค่ะ
นะครับขอขอบคุณคุณรัฐพงศ์สิงห์จนานะครับที่ให้เกียรติทางเจ้าภาพในโอกาสนี้นะครับ ต่อไปก็เป็นครอบครัวตั้งใจรักนะครับจุดธูปเทียนณที่หน้าหีบศพสจมโนตั้งใจรักขอเรียนเชิญนะครับ
แฟนๆเขาถามว่าเป็นอะไรไม่สบาย กินเยอะไปใช่ไหม
อืมอย่าไปพูดอย่างนั้น
พอไม่สบายแล้วมันตัวมันบวมเหรอ
มันก็มีผล
เหรอ
เป็นไข้ค่ะเป็นไข้สามสี่วันแล้ว
ไม่อะไรข้างๆข้างล่างที่มันเป็นไอ้นี่มันคืออะไร ข้างข้างล่างแก้มมันคืออะไรไขมันหรือว่าอ๋ออ๋อไขมันไขมันนึกว่าเงานึกว่าเงา
เงาค่ะจริงเงา
อ๋อเหรอ อ๋อหายยังหายยัง
ยังไม่หาย
ยังไม่หายไหนลองลองเทสเสียงหน่อยดิ
โอ้ยอยากเข้ามา
ง่วงนอนเหรอ ง่วงนอนเหรอ เฮ้ย
ครับขอขอขอบคุณนะครับครอบครัวตั้งใจรักโดยการนำของคุณแม่บุญทรัพย์ตั้งใจรัก นะครับเอาละครับตอนนี้การจุดธูปเทียนที่หน้าเครื่องตั้งบูชาพระพุทธ ที่หน้าเครื่องตั้งบูชาพระธรรมและที่หน้าหีบศพเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ยิ้มดิยิ้มดิ
ต่อไปนี้จะได้ฟังพระคุณเจ้าสวดพระอภิธรรมมาณโอกาสนี้นะครับ
ยิ้มดิ ยิ้มหน่อยดิ
พระมาจโรกาธิปติสหัมปติ กัดอัญชรีอันทิวรังอายาก
บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อยอ่ะกลับแล้วเหรอ
สันติทะสัตตาประชกภาติกา
หมวย
เทเส
หมวย
ตุธัมมังอนุกัมปิมังปะทัง
บ๊ายบายกล้องบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายโทรศัพท์ก่อน บ๊ายบายสวัสดีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ คนนี้เขาต้องอยู่ที่มุมมืดครับเพราะว่าถ้าหากว่าเขาโดนไฟแล้วหนังเขาจะเหี่ยวมาก ทำไมดำยังอะลูก ไฟมืดเหรอลูก แดนเซอร์เราจะเน้นไม่สมประกอบนะครับจะเน้นเตี้ยนะครับป้อมดำนะครับผอมนะครับผมเราจะเราจะเน้นกันนะครับ ไม่สมประกอบนะครับ ถ่ายดิร้องเพลงดิ สวัสดีแม่สวัสดีครับสวัสดีครับ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปหาไปหาน้องต้องปิ่นมุกน้องปิ่นมุก คุยหน่อยคุยหน่อย
ใคร สวัสดีค่ะ
นี่ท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 ี่เราไปยืมคนอื่นเข้ามาที่เรา เขาสั่งของไปแล้วไม่ส่งให้เราเคลียร์เรียบร้อยอย่างมีคนถามมา
เออ เคลียร์แล้วค่ะก็เคลียร์บอกว่าหนูพร้อมเมื่อไหร่หนูจะจัดการให้ค่ะแต่บางคนหนูก็เคลียร์ไปแล้วค่ะ
เออ มันเกิดเหตุการณ์อะไรทำไมถึงเราไม่ไม่ให้เขา
ก็งานมันไม่มีอะค่ะหนูก็ต้องไม่ให้เงินนะคะ
เอาแล้วทำไมสั่งแล้วทำไมถึงไม่ให้ตังค์เขานี่เมื่อเขาสั่งมาโอนตังค์มาให้แล้วแต่ก็ไม่โอนไม่ส่งของให้เขามันเป็นเพราะอะไร
ก็หนูเอาไปขายที่วัดหมดแล้วอะค่ะ
อ๋อ
นะคะวันนี้มาไลน์ออนไลน์ได้นะคะ
บอกก่อนนิวนัตตี้ยังไงถ้าเกิดทำของแล้วจะไม่มีไม่มี
ไม่มีค่ะวันนี้วันนี้น้องปุยอุดหนุนไปแล้วค่ะ
อ่าถ้าเกิดทำของแล้วจะไม่มีไม่มีส่ง
เนี่ย ไม่ ไม่มีไม่มีให้อะค่ะ <laughs> นิวนัตตี้มีให้ค่ะเนยกรอบ
ครับผม ครับ
นี่เนาะวันนี้น้องน้องมุกอุดหนุนไปแล้วนะคะหนึ่งร้อยบาท
นี่คือบุคคลที่ยังไม่ได้เสียรู้นัตตี้นะครับ
ใช่ยังไม่ได้ขอยืมตังค์นะคะ
ดูหน้าไว้นะครับยังไม่เสียรู้นัตตี้เลยนะครับแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ
แต่พรุ่งนี้ก็ว่าจะขอยืมแล้วล่ะ
ไอหาพี่นายไปไหนวะเนี่ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดินไปหามันก่อนไอพี่นาย มันอยู่ไหนไม่รู้ เดี๋ยวผมเดินหาไอ้พี่นายก่อนครับมันอยู่ไหนไม่รู้นี่ โอ้โห และนี่อยู่ในงานนะเข้าใจปะ อยู่ในงานงานศพไงแล้ว เราเดินมา คนนั่งสวดศพกันอยู่นะ แล้วดูเดี๋ยวผมเดิน เท้าเปล่านะ ไอพี่นายแวบหายไปไหนวะเนี่ย สงสัยไม่เจอแล้ววะ ไปหาแล้วขี้เกียจละ กลับตีฝ่า <laughs> อ้าวยังมีคน ยังมีคนอยากรู้ว่าข่าวดีคืออะไรนะครับผม อ่า จะบอก เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปถึงตรงโรงลิเกเดี๋ยวบอก รอเลยนะครับข่าวดี เมื่อกี้เห็นเหมือนแวบๆ เรียบร้อย มา ไอพี่นายอยู่ไหนไม่รู้ไม่เป็นไร โอ้ย
เมื่อกี้มึงใช้น้ำยาดำนี้ป่าวะ
เฮ้ย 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 ใช่ใช่เฮ้ย เอาล่ะเดี๋ยวจะบอกข่าวดีของพี่โน่ก่อนนะครับผม ข่าวดีของพี่โน่คืออะไรเดี๋ยวให้เขาบอกเองนะครับผม ว่าในเร็วๆนี้ติดตามติดตามได้ที่ไหนอ่าใครอยากรู้กดหัวใจมารัวๆก่อนข่าวดีของพี่โน่เดี๋ยวผมเขามีข่าวดี เขามีข่าวดีเออ รู้หมดแล้วเหรอยังยังไม่มีคนรู้ คนอยากรู้ข่าวดีโน่หนึ่งสองสามเอ้ยไปละไปละ เอาใหม่ใหม่ใหม่เอาใหม่เอาใหม่ บอกข่าวดีก่อนหนึ่งสองแอคก่อนนะหนึ่งสองสาม เอ๊ะเอ
นะครับในโอกาสนี้นะกระผมขอเรียนเชิญคุณอัมพา
ข่าวดีของเราคือแล้วข่าวดีของเราครับ
อนุพันธุเมธานะครับ เพื่อนร่วมรุ่นวิทยารุ่นสิบหกนะครับขอเชิญท่านครับอยู่ด้านซ้ายมือครับ
ข่าวดีของผมนะครับผม เมื่อประมาณอาทิตย์ ที่แล้วนะครับผม ได้มีละครช่องเจ็ดติดต่อมานะครับและผมได้แสดงละครช่องเจ็ดของพี่โอลิเวอร์นะครับผม นี่คือข่าวดีของผมนะครับ เฮ้ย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  หนีไปไหน หนีไปไหน หนีไปไหน
ไอ้ที่ไอ้ท็อปเอาโทรศัพท์เอากล้องไปก็ไม่ชาร์จแบตแบตไม่มีเลยอ่ะ
เหรอ
ไม่ไม่
คนจะคุยกับพี่นายหกร้อยเจ็ดร้อยคนน่ะ
ใครอ่ะ
เนี่ยเขาจะคุยกับพี่นายเนี่ย
ไปไปไป น้อยไปก็คุยเป็นพัน
พันคน
พันฝาบาท
พันเดน นี่นะครับผม ครับคุณแม่ครับผมมาแล้วพี่นายมาแล้วนะครับ คือละครช่องเจ็ดนะครับผมรอติดตามกันได้เลยนะครับละครช่องเจ็ดนะครับ เดี๋ยวผมจะได้ถ่ายประมาณเดือนตุลานี้นะครับ และสีดาจะได้ออกแน่นอนนะครับตอนช่วงอ่าพฤศจิกาเออ
นะครับก็ นะครับ
ส่วนพี่โน่ก็มีข่าวดีเช่นกัน
ขอเจ้าหน้าที่วางพานนะครับ
ผมละครช่องเจ็ดส่วนพี่โน่
เจ้าหน้านั้นเจ้าภาพ
พี่โน่ครับ ข่าวดีของพี่ครับพี่
ชุดแรกนะครับ
บอกไปแล้วเขารู้ไปแล้ว
ก็โดยการนำของคุณรัฐพงศ์สิงห์สง่าและครอบครัวนะครับ
ยัง ยังเร็วๆนี้
นะครับแล้ว
ก็ขอเรียนเชิญคุณรัฐพงศ์สิงห์สง่า พร้อมด้วยคณะหรือว่าเพื่อนของ
ก็ถ่ายช่วงเดียวกัน
ช่วงเดียวกัน
ท่านนะครับขอเรียนเชิญท่านมา
พี่โนช่องสามแต่ว่าผมอยู่ช่องเจ็ดนี
ถวาย ปัจจัย่ไทยธรรมพร้อมด้วยดอกไม้ธูปเทียนขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับผม
นัตตี้ช่องไหนครับ เล่นช่องคลอดไปเลยไม่เป็นไรหรอก
แล้วนี่เขาตัดผมทำไมเนี่ยเขาตัดผมทำไม
เออ
เขาตัดผมทำไม
เราจะมาถามที่มาของการตัดผมนัตตี้มันเกิดอะไรเกิดอะไรขึ้น
เอา กล่องกล่องไลฟ์สดอ่ะ
นะครับก็นำให้อย่างน้อยแปดรูปนะครับแปดท่านนะครับพระมีแปดรูปนะครับ
กล่องไลฟ์สดที่อยู่ในรถอ่ะ หยิบมาดิ แล้วก็แล้วก็กล่องรองเท้าเฮียศักดิ์ด้วย
น้องนายหายดีหรือยัง
หายดีแล้วครับ
ไม่ได้เป็นอะไรหรอกค่ะสำออยแกล้งอะไรงั้นแหละค่ะมีหน้าที่แกล้งคนที่แกล้งอะไรงั้นแหละ
ผมว่าป่วยแล้วพี่
อืมป่วย
ทำงานหนักครับผมไม่ได้นอนอยู่บ้าน
ต่อไปนะครับเจ้าภาพชุดที่สองนะครับ
รอขายของตอน
ก็เป็นเพื่อนร่วมรุ่นหรือว่าเพื่อน
ตามโรงเรียนตามวัดเนี่ยผมไม่ได้ไปไง ว่าจะอยู่ทำงานนะพี่เอ้ยมันไม่ได้นอนถ่ายรายการมันก็เหนื่อย
โรงเรียนวิทยานุกูลรุ่นหนึ่งหกนะครับ เป็นเจ้าภาพโดย
อยู่กับทีวี
คนเรามัน
การนำของคุณนำพาอนุพันธ์เมธา
งานอยู่กับทีวีไม่ได้ไปอยู่กับตามวัดตามวาจะอยู่วัดกันเนี่ยลิเกนั่นแหละผมอย่างเดียวคือจะเจอที่วัดก็เจอลิเก
อนุพันธุเมธาก็เรียนเชิญท่าน
โชคชะตาคนเรามันก็ไม่เหมือนกันหรอกค่ะ
นะครับเข้ามาถวาย
แต่คนเรามันจะโดนหลอกโดนแกล้งมันก็จะโดนอย่างนี้แหละ
ปัจจัยทานธรรมพร้อมด้วยดอกไม้ธูปเทียนขอเรียนเชิญท่านด้วยความเคารพครับ
คน น่าสงสารนะคะ ดูหลอกแม้กระทั่งอยู่โรงพยาบาลให้หนูตัดผมอ่ะ
แหม่ หลอกไปกระทั่งหมาข้างถนน สวัสดีจริงนะครับผม โอเค รอติดตามกันนะติดตามกันใน ไลฟ์สดสองเทพบุตรสุดที่รักนะจ๊ะ
อะไรกูเก็บบุหรี่
แล้วก็ขอขอบคุณนะครับคุณอัมพาอธิษฐานทุกในทางที่เกิดทางเจ้าภาพ
ทั้งหกร้อยกว่าคนเนี่ยต้องไปดูที่ไลฟ์สดนะ อย่าลืมนะรู้เปล่าวันนี้นะครับติดตามกันด้วยนะครับผม วันนี้เต็มสูบเต็มรูปแบบแน่นอนนะครับแล้วก็ฝากหนังฝากละครกันด้วยนะครับผมเร็วๆนี้นะจ๊ะ
ที่เดินทางมาเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้ลำดับต่อไปเจ้าภาพชุดที่สามนะครับ
บ๊ายบายไปก่อนไปเจอกันที่ไลฟ์สดสองเทพบุตรศิริรักษ์นะจุ๊บๆ
ก็เป็นของครอบครัวตั้งใจรัก โดยการนำของคุณ